ครับที่จังหวัดลพบุรีแน่นอนว่าต้องขึ้นชื่อเรื่องของโต๊ะจีนลิงเพราะว่ามีลิงเยอะมากมายทีเดียวแต่ลิงเหล่านี้เองก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ค้าผู้ขายนะครับตอนนี้ทางด้านของจังหวัดลพบุรีจึงมีโครงการในการควบคุมประชากรลิงนะครับเพื่อลดความเดือดร้อนขึ้นให้กับชาวบ้านเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลพบุรีนะครับสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเมืองลพบุรีและสวนสัตว์ลพบุรีออกตระเวนทำกรงดักลิงครับที่อาศัยอยู่บริเวณตึกที่ตลาดบนเมืองตลาดมโนราซึ่งเป็นกลุ่มลิงแตกฝูงย้ายถิ่นไปอยู่นอกบริเวณศาลพระการและเป็นกลุ่มลิงที่สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากนะครับโดยตั้งกรงดักจับจากนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนมีเป้าหมาย หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ตัวในช่วงเวลาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นครับ
นายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีก็บอกเลยนะคะว่าทางจังหวัดได้มอบหมายให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดดำเนินโครงการดูแลสุขภาพลิงและควบคุมประชากรลิงแล้วนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวโดยจะผ่าตัดทำหมันลิงเพศผู้และเพศเมียถ่ายพยาธิรวมไปถึงรักษาโรคผิวหนังให้ด้วยและจะดูแลรักษาอาการหลังผ่าตัดให้เป็นอย่างดีค่ะหลังจากนี้ก็จะนำลิงไปฝากเลี้ยงที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าภาคกลางจังหวัดนครนายกภายใต้การดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ
ก็ถือ